ครับผมนายสุเทพสัจจันทร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดนะครับ การขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะ เป็นผู้ประกอบการนะครับของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดนะครับ ได้มีการวางแผนนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำนะครับ ตลอดจนไปถึงปลายน้ำนะครับ ในการพัฒนาผู้เรียนนะครับให้ก้าวไปสู่ การเป็นผู้ประกอบการนะครับ โดยมีการกำหนดนะครับเป็นแผน พัฒนาสถานศึกษา หรือว่า แผนพัฒนาแผนดำเนินงาน นะครับของสถานศึกษานะครับประจำปีนะครับ โดย จะผ่านทางแผนกวิชาต่างๆ โดยเป็น ให้นักเรียนเขียนโครงการนะครับ เพื่อที่จะ ดำเนินธุรกิจหรือว่าเป็นสถานประกอบการก็จะ เน้นนะครับให้นักเรียนได้รู้นะครับเรียนรู้โดยการปฏิบัติจริงนะครับผ่าน การทำจริงนะครับจบการศึกษาแล้วนำไปประกอบอาชีพนะครับในการหารายได้ มาจุนเจือนะครับครอบครัวหรือว่าสร้างรายได้ให้กับตนเอง นะครับโดยแผนกวิชาต่างๆนะครับก็จะมี คณะคุณครูซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงนะครับที่จะให้ ความรู้นะครับแล้วก็ให้คำปรึกษากับเด็กนักเรียนนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นได้ปฏิบัติจริงนะครับสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างการดำเนินงาน หรือว่าเป็นสถานประกอบการจำลองเนี่ยนะครับ ก็จะให้ผ่านพ้นไปนะครับให้มี รายได้จริงแล้วก็ประสบการณ์จริงนะครับ แล้วก็จบไปแล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริงครับ